ครับ แล้วเดี๋ยวเราก็มาต่อนะครับ จากตอนช่วงก่อนที่เราเรียนเรื่องของ frequency คือการหาความถี่ แล้วก็ descriptive คือการหาเรื่องของค่าเฉลี่ยนะครับเอ่ออีกตารางหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะสนใจนะครับ ก็คือเรื่องของภาวะซึมเศร้านะครับ หลังจากที่เราไปเก็บข้อมูลมาแล้วทั้งหมด สิบ ข้อนะครับ เราก็จะมาทำตารางนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้ยกตัวอย่างไว้นะครับใน PowerPoint นะครับที่แสดงอยู่แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าในเรื่องของภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็จะมีข้อคำถามใช่ไหมครับ เช่นข้อแรกรายละเอียดเนื้อหาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ แล้วคนเนี่ยตอบยังไงนะครับ ก็จะมีมากค่อนข้างน้อยน้อย แล้วก็อาจจะเป็นไม่มีเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับไอ้เรื่องของความถี่เนี่ยเราก็ใช้คำสั่ง frequency ได้ตามปกตินะครับ เหมือนกับที่เราเนี่ยได้พูดไปในช่วงก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนเรื่องของ x bar x bar นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เอ่อ ค่าที่มากที่สุดนะครับ คือค่า max และค่าน้อยที่สุดก็คือค่า min นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง descriptive ที่เราเรียนไว้ในตอนต้นได้เรียบร้อยเลยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็จะทำไปอย่างนี้นะครับ จนถึงข้อที่ สิบ นะครับ พอข้อที่ สิบ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ่ออีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการรวมคะแนนนะครับ หรือว่าในตารางเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็คือคะแนนรวมนะครับ ซึ่งเราก็อยากจะรวมเป็น สาม กลุ่ม ก็คือหลังจากที่คนทำไปแล้ว สิบ ข้อเนี่ยเขาได้คะแนนขนาดไหนนะครับเนาะ ซึ่งการแปลผลเนี่ยมันก็จะเริ่มจาก หนึ่ง เลยคือน้อยกว่า สิบ นะครับ สอง ก็คือ สิบ เอ่อ น้อยกว่า สิบ หรือ สิบ นะครับ สอง ก็คือ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ นะครับ แล้ว สาม ก็คือ สิบห้า คะแนนขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้มันยังไม่มีในรหัสที่ทุกคนได้รับไปนะครับ มันเป็นหน้าที่ของเรานะครับ ซึ่งเป็นนักวิจัยแต่ละพื้นที่เนี่ยที่จะต้องพัฒนารหัสตรงนี้หรือสร้างรหัสตรงนี้ขึ้นมาเองนะครับ สอง ก็คือเรื่องของ x bar เอส ดี นะครับ คะแนนสูงสุดแล้วก็คะแนนน้อยสุดนะครับเนาะ หรือว่าที่เรียกว่า min หรือ max นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะยังไม่มีเหมือนกันนะครับ เราก็ต้องพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะต้องดูก่อนว่าไอ้คะแนนภาวะซึมเศร้าเนี่ยมันมีโค้ดอะไร ซึ่งเราศึกษาได้จากคู่มือลงรหัสนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเอาขึ้นมาใน PowerPoint ให้ทุกคนได้ดูแล้วนะครับ เราเก็บข้อมูลเนี่ยมีทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเราใช้ตัวย่อว่า S C O หนึ่ง นะครับ เรามี สิบ ข้อเราก็ไปถึง สิบ นะครับ ส่วนการเก็บข้อมูลครั้งที่สองเนี่ยเราใช้ เอส หนึ่ง นะครับถึง เอส สิบ นะครับ ซึ่งพอเรารู้รู้เรียนรู้รหัส สอง ตัวนี้แล้วนะครับ เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลย สิบ ข้อนะครับ เราก็ไปหาค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็หาความถี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ได้พูดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ประเด็นที่เราอยากจะพูดกันในตอนนี้นะครับ ก็คือเรื่องของการหาคะแนนรวมทั้ง สิบ ข้อนะครับ ว่าทำอย่างไร นะครับสำหรับการหาคะแนนรวมเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ทำ เอส พี เอส เอส อยู่แล้วไม่ใช่เรื่องยากถูกไหมครับเนาะเราทำยังไงได้บ้างนะครับสำหรับเรื่องของการหาคะแนนรวม อันแรกเลยนะครับเราจะต้องสร้างตัวแปรใหม่นะครับคำสั่งในการสร้างตัวแปรใหม่เนี่ยไม่ยากนะครับให้เรามาที่ตรงคำว่า transform นะครับเนาะหลังจากที่เรากดตรง transform ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีลิงก์ออกมาให้เรานะครับเราเลือกคำสั่งแรกเลยครับคือคำว่า compute variables นะครับหลังจากที่ทุกท่านกดคำว่า transform แล้วก็ compute variables ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะปรากฏตาราง นะครับอย่างที่ผมกำลังให้ดูอยู่นี่นะครับเนาะมันก็จะเขียนคำว่า compute variable ซึ่งมันแปลว่าเราเลือกถูกนะครับยังไงต่อล่ะพอขึ้นอันนี้มาเสร็จแล้วนะครับตัวแปรใหม่เนี่ยมันก็จะคือ target variables นะครับช่องตรงนี้นะครับเราอยากตั้งชื่อตัวแปรใหม่ว่าอะไรนะครับซึ่งตรงนี้ทุกคนสามารถที่จะตั้งได้อย่างหลากหลายเลยนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากอยากตั้งอะไรนะครับแต่คำแนะนำก็คือให้ตั้งเป็นสิ่งที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะทำไมถึงจะต้องตั้งชื่อ variables หรือว่าชื่อตัวแปรเป็นภาษาอังกฤษนะครับเนาะเราเป็นภาษาไทยได้ไหมนะครับคำตอบถ้าตอบแบบผิวเผินก็ต้องตอบว่าได้นะครับเนาะเพราะจริงๆแล้วโปรแกรม เอส พี เอส เอส เนี่ยในเวอร์ชันที่สูงๆอย่างเวอร์ชันที่ผมใช้เนี่ยคือเวอร์ชันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็มีระบบที่รองรับภาษาไทยเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ปัญหาก็คือเวลาที่เราวิเคราะห์ในโปรแกรมของเราหรือในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมันก็ ใช้ได้ทำได้ตามปกติ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรามีการส่งไฟล์การทางอีเมลนะครับหรือว่าเซฟไฟล์แล้วก็ส่งให้เพื่อนเอ่อที่ใช้คอมเครื่องอื่นนะครับปัญหาที่มักจะพบเจอเสมอๆก็คือไอ้ภาษาไทยที่เราตั้งไว้ดิบดีอะครับพอมาอยู่ในเครื่องคนอื่นแล้วนะครับปรากฏว่ามันกลายเป็นภาษาที่เขาเรียกว่าภาษาต่างดาวหรืออ่านไม่รู้เรื่องนะครับเพราะฉะนั้น safe ที่สุดนะครับปลอดภัยที่สุดตั้งให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองนะครับเนาะในการตั้ง ชื่อนะครับผมอยากให้ทุกคนตั้งชื่อให้ง่ายแล้วก็สื่อนะครับความหมายว่าเรากำลังทำอะไรนะครับเช่นของผมเนี่ยผมใช้คำว่า sum แล้วก็ เอส โอ ซี นะครับก็รู้เลยว่ามันคือคะแนนรวมของ S O S C O นะครับเนาะคะแนนรวมของ เอส ซี โอ นะครับซึ่ง ตรงเนี้ยมันไม่เป็นปัญหาเพราะว่าเราทำวันนี้ถูกไหมครับเราจำได้แต่ถ้าเราตั้งอะไรที่มันมีความซับซ้อนหรือมันมีความวุ่นวายอะครับหลังจากที่เราทำผ่านไปแล้วสักหนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นะครับสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นก็คือเราจำไม่ได้แล้วว่าชื่อตัวแปรอันเนี้ยเราทำไว้เพื่ออะไรนะครับแล้วมันก็เป็นชื่อตัวแปรที่ไม่มีในคู่มือลงรหัสนะครับมันก็จะสร้างความยุ่งยากวุ่นวายให้กับการวิเคราะห์ข้อมูลของเราในครั้งถัดๆไปเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะครับสองให้เป็นความหมายนะครับที่ง่ายๆที่เราเข้าใจได้นะครับอย่างตอนนี้ผมตั้งให้เป็น sum นะครับ เอส ซี โอ นะครับหลังจากที่เราตั้งชื่อ target variable เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้คือ num numeric express นะครับแปลว่าเราอยากให้ ภายใต้ตัวแปรตัวใหม่ตัวนี้มันปรากฏตัวเลขอะไร หรือมันคือค่าอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยากได้คะแนนรวม แปลว่าเราต้องเอาคะแนนเนี่ยมาบวกกันนะครับ ซึ่งการทำ sum หรือการทำคะแนนรวมเนี่ยมันแบ่งออกเป็น สอง วิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่แนะนำแล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายกว่านะครับ คือให้เรามาทางด้านซ้ายมือนะครับเนาะเลือกตัวแปรนะครับที่เราอยากจะเอาไปดัดแปลงนะครับ เช่นในที่นี้ผมอยากได้ เอส ซี หนึ่ง บวกจนไปถึง เอส ซี สิบ ผมก็ไปเลือกที่ตัวแปร เอส ซี หนึ่ง นะครับ จากนั้นคลิกเครื่องหมายลูกศรตรงนี้นะครับ ตัวแปร เอส ซี หนึ่ง เนี่ยมันก็จะวิ่งเข้าไปที่ตรง Numeric Express นะครับ หลังจากนั้นนะครับกดบวกนะครับ เพราะเรากำลังจะบวก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณอยากจะลบคูณหารคุณก็กดตามนั้นเนาะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะบวกเพื่อหาคะแนนรวมนะครับ เราก็กดบวกนะครับ แล้วก็มาเลือก เอส ซี สอง นะครับ กด เครื่องหมายลูกศรอีกนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบตามที่เราต้องการนะครับ เหมือนตอนนี้ที่ผมทำอยู่นะครับ เห็นเรียบร้อยแล้วว่ามันครบตามที่ต้องการนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีที่แนะนำนะครับ เพราะว่าง่ายแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับสำหรับวิธีที่สองนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าทุกท่านสังเกตนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าตรงนี้มีคำว่า function group นะครับ มีคำว่า function group นะครับ แปลว่าเราสามารถเลือกคำสั่งในที่นี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราคลิกลิงก์ตรงนี้นะครับที่ชี้ไว้มันจะมีคำสั่งตระกูลที่เรียกว่า statistic นะครับ คลิกไปใน statistic เนี่ยมันจะมาปรากฏคำสั่งย่อยตรงนี้นะครับ ก็เลือกคำว่า means นะครับ แล้วก็เลือกลูกศรตรงนี้ขึ้นไป มันก็จะวิ่งขึ้นไปนะครับ เราก็สั่งให้มันรวมนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ซับซ้อน แต่ว่าบางคนอาจจะ รู้วิธีนี้นะครับ ก็อาจจะถนัดกับวิธีนี้มากกว่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้นะครับสำหรับคนที่มี เอ่อเรียกเรียกว่าความสามารถในขั้นพื้นฐานนะครับ แนะนำว่าให้บวกกันไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่ผมวิเคราะห์ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ใช้วิธีการบวกกันไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเนาะมันไม่ได้ยากแล้วก็ซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงที่คำสั่งเนี่ยจะผิดนะครับ หลังจากที่เรากำหนดคำสั่งครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ทั้งหมด สิบ ตัวแล้วนะครับ ก็ให้กดที่เครื่องหมายโอเค นะครับ กดที่เครื่องหมายโอเค เมื่อคุณกดที่เครื่องหมายโอเคแล้วนะครับ สังเกตดูครับว่ามันจะกลับมาที่หน้า Data Views นะครับ ถ้าเราทำได้ถูกต้องนะครับ มันจะมีตัวแปรใหม่เกิดขึ้นนะครับ เหมือนเมื่อกี้ที่ผมใช้คำว่า sum S C O นะครับ ตอนนี้ก็มีตัวแปรใหม่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว นะครับ ในแถวที่อยู่ตรงแถวนี้นะครับ ขออนุญาตชี้ให้ดูนะครับ ในแถวนี้นะครับ หรือขยายให้ดูก็คือตรงนี้นะครับ เอส ซี โอ ตัวแปรตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง sum ตรงนี้มันไปตอบโจทย์อะไรนะครับ sum ตรงนี้มันก็ไปไปตอบโจทย์การหา descriptive ในเรื่องของค่าเฉลี่ยส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คะแนนต่ำสุด แล้วก็คะแนนสูงสุดนะครับเนาะตรงนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นงานของเราเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยยังอยากได้ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับ ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลที่มันเป็นความถี่แล้วก็ร้อยละที่อยู่ ใน PowerPoint ที่แสดงอยู่นะครับ ถามว่าเราทำยังไงนะครับ ตอนนี้เราได้คะแนน sum แล้วนะครับ เราก็ต้องเอาคะแนน sum เนี่ยไปจัดกลุ่มนะครับเพื่อหาความเพื่อจะได้ไปหาความถี่ได้นะครับ ซึ่งในการจัดกลุ่มเนี่ยมันก็จะต้องเกิดจากการอ้างอิงจากคะแนน sum S C O ที่เราสร้างขึ้นนะครับเนาะเอ่อบางคนอาจจะใช้วิธีตรงไปตรงมา ซึ่งคงไม่มีใครอยากทำก็คือการมานั่งติ๊กแล้วก็ไล่ดูทีละอันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราอยากจะใช้โปรแกรมในการทำทำยังไงได้บ้างนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันนะครับเอ่อจริงๆแล้วคำสั่งอันนี้เขาเรียกว่าการสร้างรหัสใหม่จากตัวแปรเดิมนะครับ เราก็ยังคงอยู่ที่ตระกูลที่เรียกว่า transform นะครับเนาะแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราทำ transform แล้วเนี่ยเราจะไม่ compute เพราะ compute มันคือการไปบวกลบคูณหารเพื่อให้เกิดตัวแปรใหม่นะครับแต่อันเนี้ยเราจะเอาพื้นฐานจากตัวแปรใหม่เนี่ยไปสร้างเป็นการจัดกลุ่มนะครับในอีกตัวแปรหนึ่งนะครับ ซึ่งการทานการ transform อันเนี้ยเราก็เลยใช้คำสั่ง recode นะครับ ซึ่งคำสั่ง recode เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกท่านดูในหน้าจอเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีทั้งหมด สองคำสั่งนะครับคำสั่งแรกเนี่ยก็คือ recode in recode into same variables นะครับ คืออะไรนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยทำการ recode ข้อมูลลงไปในตัวแปรเดิมนะครับ ซึ่งอันเนี้ยขออนุญาต แนะนำว่าอย่าเพิ่งทำนะครับเนาะเพราะว่ามันจะไปทับกับข้อมูลเดิมที่มีนะครับเนาะไอข้อมูลเดิมที่เราทำไว้แล้วเนี่ยมันหายไปเผื่อวันหนึ่งหรือช่วงหนึ่งเราอยากกลับมาใช้ข้อมูลเดิมเนี่ยมันจะเกิดความยุ่งยากขึ้นนะครับแต่ถามว่าคำสั่งนี้มีไว้ทำไมนะครับก็มีไว้สำหรับคนที่ ไม่อยากได้ข้อมูลเยอะๆนะครับไม่อยากให้มีตัวแปรเกิดขึ้นเยอะๆๆๆเขาก็อาจจะ recode ลงมาในตัวแปรเดิมนะครับแต่สิ่งที่เราจะทำวันนี้คือการ recode into different variables นะครับหรือว่าการที่เรากำลังจะเปลี่ยนรหัสนะครับแต่หลังจากที่เราเปลี่ยนรหัสหรือแปลงรหัสแล้วเนี่ยมันจะเกิดตัวแปรใหม่นะครับขึ้นมาอีกตัวแปรหนึ่งนะครับเนาะสิ่งที่เราจะทำนะครับก็คือไปที่ transform นะครับกด recode into different variables นะครับหลังจากที่ทุกท่านกด recode into different variables เรียบร้อยแล้วจะขึ้นหน้าหน้าจอนี้มานะครับเนาะเราก็ดูก่อนเลยนะครับ มันเขียนว่า recode into different variable ไหมอ่าใช่ แปลว่าเลือกคำสั่งถูกนะครับเนาะทางด้านซ้ายมือเหมือนทุกครั้งครับ เขาถามว่าเราอยากจะเอาตัวแปรอะไรมา recode นะครับเนาะเขาถามว่าเราอยากจะเอาตัวแปรอะไรมา recode ซึ่งเมื่อกี้เราพูดกันแล้วเราอยากเอา sum S C O มา recode ใช่ไหมครับ ก็เลือก sum S C O นะครับ กดลูกศรนะครับ ตรงนี้เนาะตรงนี้ปุ๊บไอ้ sum S C O มันจะวิ่งมาตรงนี้นะครับ พอวิ่งมาเสร็จเนี่ย ด้วยความที่เราจะสร้างตัวแปรใหม่ โปรแกรมเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราอยากจะสร้างตัวแปรใหม่ชื่ออะไรนะครับ หลักการก็ง่ายๆเมื่อกี้ sum ใช่ไหมครับ อันนี้ก็เรากำลังจัดกลุ่ม เราก็ตั้งชื่อว่า group ก็ได้นะครับเนาะ group ก็ได้ ผมก็ตั้งชื่อว่า group S C O นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ หลังจากที่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดคำว่า change นะครับเนาะอันนี้ในตัวอย่างยังไม่ได้กดนะครับ ถ้ากดคำว่า change ปุ๊บ ไอ้คำว่า group S C O เนี่ยก็จะวิ่งไปอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่มันวิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำยังไงต่อเห็นคำว่า old and new variables ไหมครับ ก็ให้คลิกลงไปนะครับ เพื่อเราจะได้กำหนดนะครับ ว่าตัวแปรเดิมเป็นอะไรและตัวแปรใหม่เป็นอะไรนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ recode นะครับ old and new variables นะครับ ช่องทางด้านซ้ายมือนะครับ คือตัวแปรเก่า old variables ของเรานะครับ ส่วนช่องทางด้านขวามือเนี่ยคือ new variables นะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะกำหนดอะไรนะครับ ซึ่งมันก็จะมีวิธีการกำหนดหลายอย่างนะครับ เช่นกำหนดเป็น value ไปเลย หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง เท่ากับ สอง ของอันใหม่ สอง เท่ากับ สาม ของอันใหม่ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้ที่จะสอนคือการกำหนดเป็นช่วงนะครับเนาะการกำหนดเป็นช่วง เพราะเรากำลังจะแบ่งกลุ่มคะแนนเป็นช่วงๆ ถูกไหมครับเนาะเพราะนั้นในช่วงแรกเนี่ยในช่องบนเนี่ยให้กำหนดตัวเลขที่น้อยกว่านะครับให้กำหนดตัวเลขที่น้อยกว่า เช่น ผมจะอยากได้ศูนย์ถึงสิบใช่ไหมครับ ข้างบนใส่ศูนย์ข้างล่างใส่สิบนะครับเนาะเอ่อหรืออย่างในตัวอย่างเนี้ยเรากำลังจะแบ่งกลุ่มที่สองคือ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ ถูกไหมครับ ข้างบนก็ย่อมต้องเป็น สิบเอ็ด แล้วข้างล่างก็ย่อมต้องเป็น สิบสี่ นะครับเนาะหลังจากที่เรากำหนด old variables เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กำหนดว่า new variables คืออะไรนะครับ เช่น ศูนย์ ถึง สิบ ผมให้เป็น หนึ่ง ถูกไหมครับเนาะผมก็ใส่ หนึ่ง ตรงนี้ แต่ตอนนี้เรากำลังกำหนด สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เป็น สอง ผมก็ใส่ สอง ตรงนี้นะครับพอใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยกด add ไอ้ค่าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะพุ่งมาอยู่ตรงบริเวณ ตรงบริเวณในช่องนี้นะครับ อย่างอันเนี้ยผมทำไปเรียบร้อยแล้วคือ ศูนย์ ถึง สิบ เท่ากับ หนึ่ง มันก็มาปรากฏอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วในตัวอย่างเนี่ยกำลังทำ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ เท่ากับ สอง ใช่ไหมครับ ถ้าผมกด add เมื่อไหร่ มันก็จะวิ่งมาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ แล้ว สิบห้า ขึ้นไปเราก็ใส่ไปนะครับ เท่ากับ สาม กด add นะครับ กด continue นะครับ พอกด continue ปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือตัวแปรใหม่มันก็จะเกิดขึ้นแล้ว เมื่อกี้เราก็เราเป็น sum S C O ใช่ไหมครับ ตอนนี้ group S C O ก็ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ แปลว่าการทำ recode ของเราอ่ะมันถูกต้องนะครับ การทำ recode ของเราเนี่ยมันถูกต้อง ซึ่งถ้าใครที่มีความละเอียดรอบคอบนะครับ กลัวกลัวว่าตัวเองเนี่ยหรือกังวลว่าตัวเองเนี่ยจะกำหนดรหัสผิดนะครับ สิ่งที่ทำได้ก็คือเราลองมาเทียบดูสิครับว่าเอ้ยกลุ่มถูกหรือเปล่า เช่นเมื่อกี้ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มันต้องเท่ากับ สอง ถูกไหมครับ ในตัวอย่างของผมเนี่ย สิบสอง ตรงนี้เนาะ ให้ดูนะครับ ตรงนี้ สิบสอง ใช่ไหมครับ ตรงนี้เท่ากับ หนึ่ง อ่า อย่างเงี้ยแปลว่าคำสั่งเราถูก ถูกไหมครับ หรือข้างล่างเนี่ย สี่ สี่ ก็คือ ศูนย์ ถึง สิบ มันต้องอยู่ในกลุ่ม หนึ่ง มันต้องเท่ากับ หนึ่ง ถูกไหมครับ ซึ่งในนี้ก็คือเท่ากับ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็แปลว่าไอ้คำสั่งตรงนี้ของเราถูกนะครับ หลังจากที่คำสั่งตรงนี้ของเราถูกแล้วนะครับ กลับสู่กระบวนการเดิมนะครับ กลับสู่กระบวนการเดิมไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับ ก็คือไปที่ frequency นะครับเนาะแล้วก็ใส่ group S C O ไป มันก็จะวิ่งออกมาเลยว่ากลุ่มหนึ่งที่ศูนย์ถึงสิบเนี่ยมันมีกี่คน กลุ่มสองนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่เนี่ยมันมีกี่คน แล้วก็กลุ่ม สาม สิบห้า คะแนนขึ้นไปเนี่ยมันมีกี่คนนะครับ มันก็จะกลับไป fill ตารางแรกเนาะ ขออนุญาตกลับไปให้ดูตารางแรกนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยได้นะครับ อย่างในเนี้ยหลังจากที่แบ่งกลุ่มเรียบร้อยแล้วจะเห็นเลยว่าคนที่ได้น้อยกว่า สิบ คะแนนนะครับ มีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนนะครับ ส่วนคนที่เป็น สิบเอ็ดถึงสิบสี่ เนี่ยมีแค่ เก้า นะครับเนาะระบุเปอร์เซ็นต์มาให้เรียบร้อย แล้วก็คนที่ได้ สิบห้า คะแนนขึ้นไปเนี่ยไม่มีเลย นะครับ ไม่มีเลย ซึ่ง มันก็สอดคล้องกับค่าเฉลี่ยเนาะเพราะค่าเฉลี่ยของเราเนี่ยมันอยู่แค่ สิบสามจุดเฮ้ยขออภัยครับอยู่แค่ สามจุดหนึ่งเก้า นะครับ ก็แสดงว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่มันอยู่ในกลุ่มนี้เนาะน้อยกว่า สิบ คะแนนนะครับ น้อยกว่า สิบ คะแนน ตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ มันก็คือเรื่องของการที่เราสร้างตัวแปรใหม่นะครับ จากการจากตัวแปรเดิมนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จบในส่วนตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราพูดไปแล้ว สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการหา frequency คือเรื่องของค่าความถี่นะครับ แล้วอันที่ สอง คือเรื่องของ descriptive คือการหาค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน คะแนนสูงสุด แล้วก็คะแนนต่ำสุดนะครับเนาะ ซึ่งพูดไปตั้งแต่ช่วงแรกเลย แล้วเมื่อกี้นะครับ ช่วงที่ สอง ที่ผ่านมาเนี่ย เราได้พูดถึงเรื่องของการสร้างตัวแปรใหม่นะครับ ซึ่งการสร้างตัวแปรใหม่เนี่ย มันก็จะมี สอง วิธีที่เราพูดไปนะครับ วิธีแรกก็คือการใช้คำสั่งที่เรียกว่า compute นะครับ คือการที่เราเอาคำเอาตัวแปรของเราเนี่ยมาบวกลบคูณหารกันนะครับ อย่างในที่นี้เราอยากได้คะแนนรวมของคะแนนซึมเศร้ามารดาทั้ง สิบ ข้อ เราก็คะแนน สิบ ข้อเนี่ยมาบวกลบคูณหารกัน เอามาบวกกันนะครับ ก็ได้เป็น compute นะครับ หลังจากที่ได้ compute เสร็จแล้วเนี่ยเราอยากแบ่งกลุ่ม ถูกไหมครับ เราอยากแบ่งกลุ่ม วิธีที่เราง่ายหรือเป็นวิธีในการสร้างตัวแปรใหม่วิธีที่สองเนี่ยก็คือการที่เราใช้คำสั่งที่เรียกว่า recode นะครับ ซึ่งมี สอง อย่างคือ recode ไปในตัวแปรเดิม กับ recode ไปในตัวแปรใหม่ ซึ่งในที่นี้เนี่ยแนะนำว่าเราควรจะ recode ไปในตัวแปรใหม่นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง recode นะครับ ตั้งชื่อตัวแปร เลือกตัวแปรเดิม ตั้งชื่อตัวแปรใหม่ กำหนดโค้ดใหม่นะครับ ว่าโค้ดเก่ามันคืออะไร โค้ดใหม่มันจะคืออะไรนะครับเนาะ กด continue กดโอเคไป ได้ตัวแปรใหม่มาปุ๊บ ทั้ง สอง ตัวเราก็เอาไปหา descriptive แล้วก็เอาไปหาเรื่องของ frequency นะครับ ก็จะทำตารางค่าเฉลี่ยได้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะจบในส่วนของสถิติเชิงพรรณนานะครับ ที่บรรยายว่าที่บรรยายว่าลักษณะข้อมูลหรือลักษณะทางประชากรศาสตร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ อันที่ หนึ่ง อันที่ สอง ก็คือ ข้อมูลที่เราเก็บมาคือคะแนนซึมเศร้าที่เราเก็บมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับก็คือข้อที่สองนะครับสำหรับส่วนถัดไปที่วันนี้จะพูดให้ฟังนะครับก็คือก็เรื่องของการวิเคราะห์สถิติเชิงอ้างอิงนะครับเราจะเริ่มเอาข้อมูลหลายๆข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์ร่วมกันเพื่อให้รู้ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีความแตกต่างหรือมันมีความเหมือนกันอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องติดตามในส่วนถัดไป นะครับ